สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป <laughs> นี่เลยพี่ ศูนย์จุดห้าเลย เอา มาลุ้นกันครับพี่น้องครับ ว่าซื้อหลายตัว ซื้อสามสี่กับเจ็ดสอง หนึ่งสามสี่
เด็กน้อย
เออ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง
พอได้ พอได้รุ่นครับ มา
เลขที่ออก
ตอนนี้มาซื้อกับข้าวไปให้ทีมงานนะครับ อยู่ข้างๆบ้านนีลานี่แหละ นะครับเดี๋ยวเขาไป
แปด หนึ่งห้า แปดหนึ่งห้า
แปดหนึ่งห้า
ฟังอีกครั้งนะคะ
อุ๋งอิ๋งจำให้อย่างแน่มื้อนั้นน่ะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออกแปดหนึ่งห้า
เออเดี๋ยวค่อยรุ่นรู้เพื่อน
รางวัลเลขหน้าสามตัวออกไปครบแล้วต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวสองครั้งซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สี่พัน บาทค่ะ
ถ้าถึงสิบสองล้านนี่เห็นเลย จะค่อยไปขึ้นมือเนาะ เนาะ ไปพาอีกไปขึ้นมือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า
คนละครึ่งกันสิบล้านกับสองล้านพะนะ
คนละคือ
<laughs> เอาจะสีบาไป
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
มื่อนี้เขาเล่นอยู่บ้านไผ่ตำบลไผ่อำเภอราศีสไลย
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
นะครับอยู่ จังหวัดศรีสะเกษ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
นะครับส่วนวงสองพี่น้องครับสาวน้อยลำเพลินโชว์
หลักที่สี่ หลักที่ห้า
เหรียญอยู่บ้านตะคุบด้วยพี่น้องครับอยู่โคราชนะครับนครราชสีมาพี่น้องอยู่ใกล้กันมาให้กำลังใจกันได้ครับ
ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
ใครอยู่ใกล้ที่ไหนครับตอนนี้โอ้กำลังมาแฮงนี่ระบบแสงสีเสียง มาเริ่มเบิ่มบั่มเลยโอ้สุดยอดเลยครับสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ แล้วก็รถแห่สาวน้อยสิบสองล้อนี่กำลัง ไปเฮ็ดหลาย บักย่างคักเลยนะกระได ติดจอ แอล อี ดี แอล อี ดี
รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง
คุ้มค่าคุ้มราคาเจ้าภาพที่แท้ครับ
เลขที่ออก
ศูนย์หกหนึ่งเก้าสามเก้าสามเก้าหนึ่งห้านะครับ
หก หกสอง
หกหกสอง
หกสองฟังอีกครั้งนะคะรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่งเลขที่ออก หก สอง
แน่
ต่อไปขอเชิญท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่ ว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใด ออกรางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองครั้งสุดท้ายค่ะ จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ห้า สามหกสาม
เอากด
สามหกสามฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สองเลขที่ออก
สามหก
สาม หก
สาม
สาม รางวัลเลขท้ายสามตัวออกไปครบแล้วนะคะ ต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัวหนึ่งครั้ง
โอ้สองตัวแล้ว
ซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ สองพัน บาทค่ะ
พี่น้องรับชม ผู้ใดโชคผู้ใดหมานคอมเมนต์ใต้คลิปครับได้เลขมาจากไสนะครับ เป็นความหวังน้อยๆของคนไทยนะครับอยู่ คู่บ้านคู่เมียง กันมา
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่ง
โดนคักกับ คำว่าซื้อเลขซื้อหวยนะครับ ซื้อลอตเตอรี่ นะครับเสี่ยงโชค ครับปฏิเสธไม่ได้ มูลค่าบาทสิบบาทเด้อพี่น้องไม่สนับสนุนให้พี่น้อง
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สอง
ลีนไหล นะครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและหลักที่สอง
ซื้อผู้ละใบสองใบ
ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่ยืนประจำหลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย
คันยี่ถือ
นิติกรชำนาญการพิเศษ
เห็นว่าเพิ่นซื้อใบเดียวเพิ่นก็ถือสิบสองล้านเนาะ
ส่วนการอนุญาตการพนันนะคะของเก่า
เป็น คู่เดียวเนาะ
สำนักงานสอบสวนและนิติการ
ใบเดียวเพิ่นก็ถือหกล้าน
คุณกนกพรสุนทรวิภาสและผู้ที่ยืนประจำหลักสิบนะคะผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานความร่วมมือพัฒนาเศรษฐกิจกับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชนคุณระพีพิษพรหมนาถค่ะพร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เอือ เอือ โอ้ยออกให้ได้ชี้เลยนะ
ซูมบ่ได้ อ๋อเสียงหาย
ซ้ายว่างไหมไม่บี
ว่าง
รางวัลเลขท้ายสองตัว
นี่หอดบานนีลาแล้วครับ
งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเลขที่ออกขออภัยค่ะพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออก
บ่เห็น
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สองโอ้
ฟังอีกครั้งนะคะ
ศูนย์สองกับเจ็ดสอง
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเลขที่ออก
เอา ศูนย์สอง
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 ศูนย์สองเป็นไดพี่น้อง
รางวัลเลขหน้าสามตัวรางวัลเลขท้ายสามตัว
ศูนย์บ่
เออศูนย์บ่
และรางวัลเลขท้ายสองตัวออกไปครบแล้ว
ไม่หน่อยบอก
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
ซื้อศูนย์หกนะ
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาทรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งมีสองรางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เอาลองรางวัลที่หนึ่ง
หนึ่งแสน
ศูนย์สอง เลขออกศูนย์สอง
ประจำหลักหมื่นนะคะขอเชิญ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มา
มายังอีกอยู่ดอก
มา
ได้หมายเลขสี่ กรรมการออกรางวัลประ
มา
มา
จำหลักร้อย
เอาที่ล่ะ
อัมพวันพุกการ
เก็บซื้อบ่
งวดนี้มันจะมีได้ไหมราคา
นิติกรชำนาญการพิเศษกองงานพัสดุภาครัฐกรมบัญชี
ซื้อแล้วมันออก แต่ใต้เลขหน้า
ศูนย์หกศูนย์สอง
กลาง
เอาเรียกหน้า
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
หกสองเนาะ
เอากล้วยเนี่ยก่อนเอา
บ่
สี่สิบเก้านะสิ
ออกตัวใดอุ้งอิง ออกตัวใดลูก ออกตัวใด เบ็ดนั่น
ยายไปเจ็ด
ได้หมายเลขห้า กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทนสำนักงานการตรวจเงิน
รางวัลที่สอง
รุ่นสิบสองล้านอย่างเดียวแล้วมันอื่นบ่รุ่นด้วยเนี่ย
แผ่นดิน ปิยรัตน์ตั้งกาญจนภาสผู้อำนวยการสำนักตรวจ
โอ้ย
เอา
เงินแผ่นดินที่ ยี่สิบเอ็ด จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเซ็นมือกัน
หกสี่แปดเจ็ดเจ็ดหนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง
ปาทู อันเด อันเดหกตัวเลย
ห้าสิบ
ปวดแก่
ว่าเลย
อ่านของขางเจ้าของพูด
สาม กรรมการออกรางวัลประจำหลักพันเป็นผู้แทนภาคประชาชนคุณสุดารัตน์ศรีธานนท์จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขต่อไปค่ะ
ลูกนี้คืออะไรไม่ดีแล้ว
เอาคือโดนแท้คือว่าสิออกแต่โดนแล้ว
อืม
เหลืออีก สามหน่วยอีกอีกหน่วยหนึ่งสิวะ
สองหน่วยใส่
อีกสองหน่วย
ให้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักพันนะคะ
โอ้ยมันเมาก็บ่ได้อีกใบเดียวคูณสอง
ท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่
มันมีเมื่อวานก๋วยเตี๋ยว
ได้หมายเลขหก
อืม
มันเราไปเมามันใบหอนใบเดียว
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วยผู้แทนสื่อมวลชนคุณอรรถวดีจิรมณีกุล
ใบเดียวในสามใบ เลขสามใบ
นี่อีหน่อย
หรือคุณมิ้นเป็นศิลปินนักร้องนะคะจะ
สองพัน สองพันเป็นหกหกพันเบ็ดเท่าไหร่ เอาแต่เลขมันเหลือหน่อยได้แหละเมื่อวานมันมา หรือคนละคน
สิบสองล้าน
เขาไปเตี้ย
ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่านสุดท้ายค่ะ ได้แก่กรรมการหมายเลขหนึ่ง
แล้วสิเตี้ย
แล้วสิเต้นซะ
กรรมการออกรางวัลประจำหลักแสน
จับเลย
ป้าดมันจะถืออยู่ที่สิบสองล้านเนี่ย
พรหมนาถผู้อำนวยการสำนักนโยบายและแผนสำนักงานความร่วมมือ
มันถืออีหลีเฮ็ดได้เนาะ
พวกนี้มันเตรียมจับแล้วไว้
พัฒนาเศรษฐกิจ กับประเทศเพื่อนบ้านองค์การมหาชน
เตือนใจ
จะเป็นผู้ยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับเป็น
ตื่นแล้วแต่งหน้าแล้ว
อาบน้ำแต่งหน้าแล้วใส่เสื้อ
ท่านสุดท้ายค่ะ
ใส่ชุดแล้ว
จิกลิกเป็นตาฮักแล้ว
พอนนโอนเอิ้นขึ้นทางนั่นที่อันแนวเขียนคิ้วโต
ว่าตกใส่ตกกันนะ
แนวเขียนคิ้วตก
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
พุ่นเด้พุ่นน่ะ
โอ้ยใคร อืมเปิดฝาแล้ว
เมื่อกรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไอ้น้อยมึงสาผมแล้วหรือบ่
ต่อไป เจ้าหน้าที่
<laughs>
ที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
เอา
เอา
<coughs> เอาแม่
มันใช่เร็วกว่าอีก
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วนะคะ รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
เก้าเจ็ดสอง
อีหลีเจ้
ก็
อย่ามา เอาเสียงแม่หน่อยอยู่พุ่นอ่ะ
โอ้ถือเลขเขาใหญ่นั่นเฮ้ยเขาก็ถือตัวนี้
เจ็ดสองว้าย
ว้า วอุ๋งอิ๋ง
เจ็ดสอง เจ็ดสอง
แม่
ไม่เลยที่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ยหันไปมาได้
ไอ้เสียงก็จะ ว้าย
โอ๊ยเจ็ดสองอุ๋งอิ๋ง
เจ็ดสองเป็นได้ถือทั้งประเทศ
นวลมาเบิ่งนี่
บาด
ว้า
แม่
ย
เดี๋ยว
นี่นี่มือเศร้านี่ ไม่ได้บอกใครเลยมือเศร้านี่เนี่ยไม่ได้บอกใครเลย
ว้าย ดี
ว้า
สองเก้าเจ็ดอ่ะ ปาด
ไม่ได้บอกไว้อีน้อยได้สองร้อยพนันซื้อน้ำป้านั่น
ปา
ไม่ได้บอกใครเลย
อ่า
ด
เดี๋ยวไม่ได้ แล้ว
ดูดู
เดี๋ยว
เขาก็ยังถือเลขโอ้
เดี๋ยว
ยเอ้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 ยเจ็ดสองมาเป็นได
เลขเบิ้งเพิ่งเพิ่งพิมพ์มาในกลุ่มแล้ว
ฮะ
แล้วเราถูกสามตัวสองร้อย
เออกันนั่นน่ะป้าดนั่นขั้นข่อยมาเห็นข่อยได้ซื้อน้ำด้วยเนาะเอาละเลขของหญิงก็พอแล้วมือแรงพี่น้องผู้ใดถือเลขโอนมาไล่ได้นะครับโอนมาไล่ได้นะครับ
มือแรง
เจ็ดสองปาด
เพิ่งพิมพ์มาในกลุ่มแล้วเลขอุ๋งอิงซะ
ฮะ
แต่ไม่ค้นถึกน้ำไหล
มาเอา เอาที่ล่ะ ไปถึงจังหวัดปะ
โอ้ย
โอ้ยอิลิคักอิลิเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องซ้ำนี่
ป้าเจ็ดสองไหมสามกับสี่เป็นเจ็ดตอนส่งกลับบ้านน่ะ
เออ
เจ็ด
เออ
เจ็ดยังเจ็ดสองว่าสั้น
เออ
เจ็ดสองว่าสั้นเพื่อนบอกน่ะ
เออ
มันว่าแต่ว่ามันบ่ว่า
เออว่าว่าเจ็ดสอง
เออแต่มันว่าเจ็ดสอง
เออปา
เตรียมรับอะไรเลยลูกมือแรงอ่ะ
เอาโอเคครับคลิปนี้ฝากพี่น้องครับนี่ผู้ใดได้จักบาทคอมเมนต์มาครับโอ้ยขอบคุณหลายๆ